สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้นะคะ หัวข้อเราก็น่าสนใจมากๆ คือคลองปานามาค่ะ
ครับผม
เป็นเส้นทางเดินเรือที่เรียกว่าพลิกโฉมโลกก็ได้นะคะ เชื่อมมหาสมุทรแอตแลนติกกับแปซิฟิก
ใช่ครับ
ช่วยย่นระยะทางได้เยอะมากๆ ตั้ง 13,000 กิโลเมตรแน่มีผลต่อการค้าโลกแบบสุดๆ เลย
สำคัญจริง ๆ ครับ
ค่ะ แหล่งข้อมูลเราวันนี้ก็เป็นบทความสรุปเรื่องประวัติศาสตร์การพัฒนาคลองแห่งนี้มา เราจะมาดูกันตั้งแต่แนวคิดแรกๆเลย ความท้าทายแล้วก็ความสำคัญที่ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ครับผม
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ แนวคิดเรื่องคลองนี่มีมานานแล้ว แต่ที่น่าสนใจคือ ฝรั่งเศสเป็นคนเริ่มลงมือทำจริงก่อนในปี 1880
อืม
นำโดยแฟร์ดินองเดลาซับส์คนเดียวกับที่สร้างคลองสุเอซสำเร็จนั่นแหละค่ะ แต่ว่ากับปานามานี่ผลมันตรงกันข้ามเลย กลายเป็นล้มเหลวครั้งใหญ่ไป
ใช่เลยครับ คือประเด็นความล้มเหลวของฝรั่งเศสนี่มันซับซ้อนนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องวิศวกรรมอย่างเดียว
อ๋อค่ะ
เลยครับ
โห
มันฆ่าชีวิตคนงานไปเยอะจริง ๆ แล้วก็บวกกับสภาพภูมิประเทศที่ท้าทายด้วย มีปัญหาดินถล่มซ้ำเติม โดยเฉพาะตรงช่องเขาคูเลบราคัตที่ต้องขุดผ่านสันเขาดินอ่อน
ค่ะ
ทำให้ประมาณกันว่าคนงานเสียชีวิตไปกว่า 21,900 คนเลยนะครับ สะท้อนความยากลำบากแสนสาหัสในยุคนั้นจริง
โห20,000กว่าคนนี่เยอะมากๆเลยนะคะ มันสะท้อนเลยว่าสภาพการทำงานหรือการรับมือกับโรคตอนนั้นนี่แบบแทบทำอะไรไม่ได้เลยหรือเปล่าคะ
ๆ ประมาณนั้นเลยครับ คือความรู้ทางการแพทย์หรือสุขาภิบาลตอนนั้นยังไม่ดีพอ สภาพแวดล้อมมันโหดร้ายมาก
แล้วพอสหรัฐเข้ามารับช่วงต่อปี 1904 ด้วยงบ 375 ล้านดอลลาร์ เขาเรียนรู้อะไรจากบทเรียนของฝรั่งเศสบ้างคะ
โอ้ เรียนรู้เยอะเลยครับ สหรัฐเนี่ยทุ่มทรัพยากรไปกับการควบคุมยุงลายก่อนเลย ซึ่งเป็นพาหะนำโรค
อ๋อค่ะ
นำโดยนายแพทย์วิลเลียมกอกัส อันนี้สำคัญมาก ทำให้ลดอัตราการเสียชีวิตลงได้เยอะเลยครับ
แก้ที่ต้นเหตุเลยนะคะ
ใช่ครับ นอกจากแก้ปัญหาสาธารณสุขแล้วก็ยังต้องเจอความท้าทายทางวิศวกรรมมหาศาลต่ออยู่ดีนะ อย่างการขุดเจาะช่องเขาคูเลบรอคลัตที่ว่าไป
อืม
แล้วก็การออกแบบระบบประตูเรือหรือล็อกที่ซับซ้อนมากๆ เพื่อยกระดับเรือข้ามภูมิประเทศที่ไม่เท่ากัน
ค่ะ นึกภาพออกเลยค่ะ
แต่สหรัฐก็ทำสำเร็จนะครับ เปิดคลองได้ในปี 1914 ซึ่งประโยชน์มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องการค้านะครับ มันมีนัยยะสำคัญทางยุทธศาสตร์ด้วย โดยเฉพาะกับกองทัพเรือสหรัฐ
ค่ะ แล้วสหรัฐก็ควบคุมคลองนี้ไปอีกนานเลย หลายสิบปีเลยนะคะ ใช้ประโยชน์ทั้งเศรษฐกิจทั้งยุทธศาสตร์
ใช่ครับ
จนมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญคือสนธิสัญญาทอริจัสคาร์เตอร์ในปี 1977
อันนี้เป็นประวัติศาสตร์หน้าสำคัญเลยครับ จุดเปลี่ยนเลย สนธิสัญญาทอริจัสคาร์เตอร์เนี่ย เป็นผลจากการที่ชาวปานามาเรียกร้องอธิปไตยคืนมานาน
ค่ะ
แล้วก็มีการเจรจาต่อรองที่ยาวนานกับสหรัฐ สุดท้ายก็วางกรอบการทยอยส่งมอบอำนาจการควบคุมคลองคืนให้ปานามา
แล้วก็เสร็จสมบูรณ์
ครับ
กระบวนการทั้งหมดเสร็จสมบูรณ์ในวันที่ 31 ธันวาคม 1999 เลย ถือเป็นวันที่ปานามาได้ครอบครอง บริหารจัดการทรัพย์สินที่เป็นหัวใจของชาติอย่างเต็มตัวจริง
แต่เรื่องก็ยังไม่จบแค่นั้นนะคะ โลกเราเปลี่ยนไป เรือสินค้าก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ๆ ใช่ครับ คลองเดิมเริ่มรองรับไม่ไหว
ก็เลยต้องมีโครงการขยายคลองครั้งใหญ่อีกรอบ เริ่มปี 2007 เพิ่งเสร็จไปไม่นานนี้เอง ปี 2016
การขยายคลองครั้งนี้เป็นการลงทุนครั้งใหญ่อีกรอบเลยครับ คือสร้างช่องประตูเรือหรือล็อกชุดใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมมาก
ค่ะ ใหญ่ขึ้นเยอะเลยใช่ไหมคะ
ๆ ครับทำให้รองรับเรือขนาดใหญ่ที่เรียกว่า New Panamax ได้ จากเดิมที่รับน้ำหนักได้ประมาณ 65,000 ตัน เพิ่มเป็น 120,000 ตันเลยทีเดียว
โห ต่างกันเยอะเลย
ผลกระทบที่เห็นชัดๆ เลยคือ เรือขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ โดยเฉพาะเรือขนส่งก๊าซ LNG จากสหรัฐเนี่ย สามารถเดินทางไปเอเชียไปยุโรปได้สะดวกขึ้นมาก
อ๋อ ทำให้การขนส่งพลังงานคล่องตัวขึ้นด้วย
ใช่ครับ มันตอกย้ำว่าคลองปานามายังต้องปรับตัวตลอดเวลา แล้วก็ยังเป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจโลกที่ขาดไม่ได้จริง
ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดนะคะ การเดินทางของคลองปานามานี่เต็มไปด้วยเรื่องราวจริง ๆ ค่ะ ตั้งแต่ความพยายามที่ล้มเหลวของฝรั่งเศส
ๆ ครับผม
ความสำเร็จที่ต้องแลกมาด้วยอะไรมากมายของสหรัฐ
ครับ
การต่อสู้เพื่ออธิปไตยของปานามาเอง
อืม
จนมาถึงการพัฒนาตัวเองให้ทันโลกอยู่เสมอ
แน่นอนครับ มันไม่ใช่แค่สิ่งก่อสร้างทางวิศวกรรมที่น่าทึ่งอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกที่มีชีวิต คือต้องปรับตัวต้องพัฒนาเพื่อตอบสนองความต้องการที่เปลี่ยนไปตลอด
ค่ะ จริงด้วยค่ะ เรื่องราวทั้งหมดนี้ ทั้งความสำเร็จ ความล้มเหลว การเสียสละชีวิตคนงาน งบประมาณมหาศาล การต่อสู้เพื่ออธิปไตย มันก็ชวนให้เราคิดต่อนะคะ
ครับผม
ว่าโครงการระดับโลกที่มันฝังรากลึกทั้งในประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ขนาดนี้ มันส่งผลต่อการสร้างอัตลักษณ์ แล้วก็กำหนดทิศทางอนาคตของชาติอย่างปานามา ในฐานะผู้พิทักษ์เส้นทางสายสำคัญนี้ ต่อไปยังไงบ้าง น่าคิดจริง ๆ ค่ะ